สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเนาะวันนี้ก็จะกลับบ้านจ้ะ ก่อนจะกลับบ้านก็จะไปทานอาหารเช้า แล้วก็จะ ออกไปเดิน market สักหน่อยจ้ะเพราะวันนี้วันพฤหัส เขาจะมี market day ที่ เควิสเควิสก็ได้คอ เคสิก เคสิกถ้าอ่านก็เควิสนะถ้าพูดก็เคสิกในของเขาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยการอ่านกับการการอ่านกับการพูดไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นั่นแหละ ก็จะออกไปกันจะตอนนี้ก็รอ เวลาลงไปทานอาหารเช้า อาหารเช้าประมาณแปดโมงครึ่งพวกจอยก็จะลงไปทานแล้วก็ทานเสร็จ ก็จะเอากระเป๋าไปใส่รถไว้เช็คเอาท์อะจ้ะแล้วก็จะไปเดินในตัวเมือง แล้วก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูแต่ถ้ามีของเนาะ ก็เดินทางกลับจ้ะนะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆจ้ะด้านหลังก็ภูเขานะเพื่อนๆนะภูเขา เมื่อวานนี้ปีนเขาเพื่อนๆเอ้ย ปีนแบบ ไอ้ลูกสุดท้ายปีนไม่ไม่ไหวเพื่อนๆลมแรงมาก ลมแรงมากแล้วทางเดินอ่ะมันเป็นทางแคบๆมันไม่กว้างอ่ะเพื่อนๆนะมันไม่กว้างอะไรเลย ถ้าลมพัดเราเนี่ยคือเราทรงตัวเราไม่ดีอ่ะนะการทรงตัวเราไม่ดีเราก็สามารถตกหน้าผาลงไปได้เป็นเนินชันมากมัน มันมันสูงมากอ่ะนะ ขนาดแฟนจอยไอ้ลูกสุดท้ายยังเดินไม่ได้เลยเพื่อนๆนะลมมันแรงแรงอย่างกับพายุเพราะว่าเพราะว่ายิ่งสูงมากก็ยิ่งลมแรงมาก อันนี้คือสูงสุดนะ นะลูกสุดท้ายจอยเดินไม่ไหวจอยต้องเกาะก้อนหินเดินเกาะก้อนหินแล้วก็ มันเป็นหน้าผาเป็นหินเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ฝนมันตกจ้ะแล้วคนเขาก็ใส่รองเท้าเหยียบ ขี้โคลนเนาะปีนป่ายอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ลื่น นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะวิวมองออกนอกหน้าต่าง นะภูเขาภูเขาลูกนั้นก็ยังไม่สูงเท่าที่ว่าจอยไป ส่วนใหญ่นี่จะเป็น บี แอนด์ บี นะเพื่อนๆนะบ้านพัก บ้านพัก บ้านพักพร้อมอาหารเช้านะ นะจ๊ะวิวข้างนอกก็ประมาณเนี้ย นู่นจะวิวสวยไหม สวยสวยวิวอะ สวยนะ ตื่นเช้ามาเนาะมองเห็นอย่างเงี้ยสวยๆเพื่อนๆจอยชอบ จอยก็แวะมาทานอาหารเช้าก่อนจอยจะเช็คเอาท์นะทุกคน นี่จ้ะ ห้องทานอาหารเช้าก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเหมือนเดิมจะผลไม้ ผลไม้ประมาณนี้ แล้วก็น้ำส้มจ้ะ โยเกิร์ต ซีเรียล แล้วก็จะมีพวก บิสกิตจ้ะ แล้วก็จะมีผลไม้ อันนี้พวกแยมจ้ะนะ ให้เราเลือก นี่จ้ะพี่แอนดี้ก็ทานผลไม้ ขนมปังคนละแผ่นจะไม่เอาเยอะบอกเขาบอกว่าไม่เอาเยอะวันนี้ แล้วก็จะมีกาแฟจ้ะนะ แล้วก็น้ำส้มจ้ะที่จอยเอานะวันนี้เพื่อนๆไม่อยากเอาเยอะเพราะว่า เมื่อวานนี้กินแล้วแน่นท้องมาก นี่จ้ะกาแฟก็ประมาณนี้ อาหารเช้าวันนี้ก็เปลี่ยนเมนู ไข่คนแล้วก็ smoked salmon จ้ะ หรือแซลมอนลมควันจ้ะ วันนี้ก็จะมีตลาด Market Day นะเพื่อนๆนะ ในเมืองนี้ โอ้เมื่อวานเสียดายเนาะ ถ้าว่าแดดดีเงี้ย โอ้โห ถ่ายรูปจะสวยมากเลย ตามที่ว่าจอยล่องเรือตามหมู่ชายฝั่งต่างๆอ่ะจ้ะ นี่ไง market วันนี้เป็น Market Day ที่ market เขาก็เริ่มจัดเตรียมตั้งร้านเพื่อจะขายของจ้ะ เขาก็ขายของตตามปกติทั่วไปจ้ะ ถุงเท้า ผ้าพันคอ แจ็คเก็ต พวกของใช้ภายในครัวเรือนนะจ๊ะ ไม่งั้นก็อาหารพวกจะมีร้านขายเนื้อ แล้วก็ร้านขายพวกแยมต่างๆ แล้วก็ขนมปังอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคนเนาะ ขายกระโปรงกระเป๋าก็คือเหมือน market ทั่วไปที่อังกฤษนั่นแหละจ้ะนะ อันนี้ผ้าเช็ดจานนี่จ้ะ เขาก็จะมีกระจุกกระจิกของเขาอย่างเงี้ยจ้ะ แต่เขามีหลายร้านไงทุกคน เขาไม่ได้มีร้านแบบร้านเดียวหรือสองร้านเหมือนเมืองจอยอยู่จ้ะ เมืองที่จอยอยู่เขาไม่ค่อยมีอะไรขายหรอกจ้ะนะ นี่จ้ะ ถ่ายบรรยากาศระหว่างเดินรอพี่แอนดี้จ้ะ พี่พี่แอนดี้จะตามมาทีหลัง จอยก็เดินรอจ้ะนะ ก็ถ่ายวิวทิวทัศน์วัน Market Day นี่จ้ะ เห็นไหม เขาแกะสลักหมีเพื่อนๆ เอาไม้มาแกะสลักเป็นรูปหมีจ้ะ มีจระเข้ด้วยทุกคนน่ะ เห็นไหมนี่จ้ะ แล้วก็พวกตุ้มหูเงินทอง อะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะ อันนี้ก็ของคล้ายๆโมบายอ่ะ เพื่อนๆที่ว่าไว้ห้อยตามหน้าต่างแล้วมันจะเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเงี้ยนะเนี่ยจ้ะเขาก็จะขายเหมือนเป็นที่ระลึกหรือของฝากอะไรประมาณนี้จ้ะ คนก็วิ่งเพื่อนๆนะนะจ๊ะพี่แอนดี้ก็ใกล้จะมาแล้วจ้ะเดินดู ยืนรอพี่แอนดี้อยู่จ้ะนะ พี่แอนดี้เดี๋ยวก็มาจ้ะจอก็ยืนรอแถวๆนี้แหละ ทุกคน เริ่มร้อนละ ไปเดินดู ทะเลสาบอีกสักรอบเพื่อนๆ ได้เดินกลับเฮ้ยจะได้กลับบ้านกลับช่องกัน หนุ่มพระเอกเดินตามมาละ ช่วงนี้มันแต่เช้าอยู่เลยจ้ะนะ ยังไม่เก้าโมงเช้าเลย คนก็จะเยอะ ร้านขายของเนี่ยร้านขายของ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายแบบการเดินอ่ะเพื่อนๆ พวกรองเท้า พวกแจ็คเก็ตกันฝน เพราะว่าฝนที่นี่ตกบ่อยมาก อยู่หลังโรงแรมก็จะเป็นภูเขาทุกคน มันก็จะมีพวกไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอความร้อนนะมาเพื่อนๆนะ ไอขึ้นอยู่ อืมพี่แอนดี้ Car park ก็อยู่ข้างในอะจ้ะนะทุกคน ที่จอดรถ ใครอยากมาเที่ยวแบบว่า day out ขับรถมาสองชั่วโมง กว่าๆหรือมากกว่านั้นก็มาจอดรถข้างในจ้ะ จะมี car park ข้างใน ติดกับ ทะเลสาบเลยค่ะ พี่แอนดี้กำลังไปดูว่า จอดรถต่อวันอะ กี่ปอนด์เพื่อนๆนะ เขาจะมี ตู้เก็บเงินตรงนั้นอะ บางคนเขาไม่ต้องมาพักที่นี่จ้ะทุกคนนะ บางคนก็แค่มา day out อะนะ ไปเช้าเย็นกลับอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมาจอดรถไว้ที่นี่ทั้งวันแล้วก็ไปขึ้นล่องเรือ เดินตามป่าตามเขาตามจุดต่างๆ ที่เราอยากจะไปจ้ะ คือถ้าใครไม่อยากพักโรงแรมนะ เพราะโรงแรมที่เนี่ยเป็น บี แอนด์ บี อะแพงเพื่อนๆร้อยกว่าปอนด์นะจ๊ะ แต่ถ้ามา day out ก็ร้อยปอนด์นี่ นะคุ้มอยู่หรอก ไหนจะกินไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ อยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะกิจกรรมอ่ะ พี่แอนดี้ไปยืนดูอยู่ตรงนั้น โอ้ยแดดดีเหลือเกิน วิวก็สวย เมื่อเมื่อวานเดินไปถึงแต่ว่าไม่ได้ไปถึงตรงยอดเขาตรงนั้นนะเพื่อนๆนะลมมันแรงจ้ะจอยไปถึงกลางๆอ่ะจ้ะนะกลางๆกลางๆยอดเขา
You want to take a picture? Yeah, of course. Oh, look, there's a kitty cat.
สวยดิ ถ้าใครมาวันนี้เนี่ยจะถ่ายรูปจะสวยมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน แฝงให้จ้ะ ทุกวันจอยมานี่จะหู หมอกนะ หมอกจะเยอะ นะจ๊ะ วันนี้เขายังไม่เปิดให้อาหารเป็ด ยังไม่เปิดให้อาหารเป็ด คนก็รอซื้อตั๋ว ขึ้นเรือจ้ะ ล่องเรือ เนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ย ในเกาะตรงเนี้ยนะ หลังเบ้อเลยทุกคน Lake District นี่มี มีทะเลสาบหลายจุดนะ อันนี้ก็จุดหนึ่ง ก็จะมีอีกจุดหนึ่ง จุดใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ จะมีจุดใหญ่ที่นี่กว่านี้ด้วย ทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแค่จุดเดียวจ้ะ Lake District เป็นอะไรที่แบบใหญ่มาก นะ มีทะเลสาบ หลายที่ แต่ที่เนี้ยจะดีอย่างหนึ่ง คือเขา มาทำ ถ่ายทำ ภาพยนตร์เรื่อง Star Star Wars อะจ้ะนะ Star Wars แล้วก็ King อังกฤษเขาก็มาเยี่ยมเยียนนะเพื่อนๆแอนดี้เดินกลับมาทางนี้จ้ะ ลงไปทางนี้ ตรงนั้นลงไม่ได้ ไปถึงหน้าผาพอดีเลย โอ้ยมีเห็ด เห็ดผึ้งก็เห็ดอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเห็ดผึ้งมัน เห็ดผึ้งแม่มดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เห็ดผึ้งที่แบบจอยเก็บเมื่อวาน แล้วเห็ดที่แบบว่า เห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรนะบ้านเราอะ เห็นเขาเรียกกัน จอยก็ไม่เคยกินหรอกไอเห็ดเอ หน้าแหล่หน้าหน้าดำอะไรของเขาอะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตรงนี้แล้วก็จะกลับกันจ้ะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้าน มาละ เสียง เป็ดเสียงห่าน ดังอยู่นะ รอกินอาหาร จุด ที่จอยจะมา สามารถเล่นน้ำได้จ้ะทุกคนเนี่ย คงจะมีกุ้งนะเพื่อนๆนะหาหาไอ้อะไรมาไอ้นี่กุ้ง มา ซ่อนกุ้งอะนะ งามคัก <laughs> มองตาขวางใส่อีก อันนี้นะ
I want to do like people doing it. Oh no.
You need a flat stone.
Really? I cannot do it. กำลังเดินทางกลับบ้านจ้ะทุกคน แดดดีดีวันนี้